โลกของเราในสมัยปัจจุบัน เป็นที่รู้กันว่า เป็นโลกแห่งยุคสมัยที่มีความเปราะบาง ผู้คนส่วนใหญ่ในโลกจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน บนโลกใบนี้ เปราะบางและคนมีความวิตกกังวลมากกว่ายุคใดสมัยใด ดังนั้น จึงไม่เป็นเรื่องที่ควรที่จะกังวลมากเกินไป คิดว่าเป็นแต่เรื่องของเราหรือชีวิตของเราเท่านั้นมีความทุกข์ หรือคิดว่าชีวิตของเราเท่านั้นมีแต่ปัญหา เพราะว่าทั่วทั้งโลกนั้นทุกคนก็เผชิญกับปัญหาทุกคนไม่ว่าจะเป็นระดับคนชั้นสูง คนชั้นล่าง คนรวยคนจน จะประสบความรู้สึกหรือปัญหาอย่างเดียวกัน คือมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานี้ มันเต็มไปด้วยความเปราะบาง และก็มีแต่สิ่งที่มาทำให้เกิดความวิตกกังวล ดังนั้น ท่านจึงเคยเตือนว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคที่เราจะต้องภาวนา คำว่าภาวนาก็คือเริ่มหันมาสนใจความรู้สึกของตนเอง เริ่มรู้สึกตัว ทำความรู้สึกตัวบ่อย และก็ให้เกิดความเคยชิน ความรู้สึกตัวตัวนี้แหละที่จะช่วยดับความกังวลหากเราปล่อยแต่จิตใจของเราครุ่นคิดไปกับกับเหตุการณ์หรือเรื่องราว ข่าวสารภายนอก จิตจะมีแต่ความวิตกกังวล จะไม่มีทางสงบได้เลย ดังนั้นจงตระหนักรู้เข้าสู่ใจของเรา โลกจะเปราะบางสักแค่ไหน ก็เป็นเรื่องภายนอกนั่นเองแต่ขณะนี้เรายังมีกาย มีใจที่ดีงามงดงาม เรายังมีหัวใจที่ใฝ่ในความดีงาม เรายังสามารถแสวงหาความสงบสุขภายในของเราได้ เรายังมีพระพุทธศาสนา เรายังมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งทางจิตใจหรือเป็นหลักชัยของเรา เราจะไม่ปล่อยให้หัวใจหรือชีวิตของเราเปราะบางไปตามกระแสโลก แต่เราจะมั่นคงในคุณธรรมความดี มั่นคงในวิถีและศรัทธาของเรา เพราะเรารู้แล้วว่าเป้าหมายชีวิตของเราคือความสะอาดสว่างสงบ ตามรอยพระอริยเจ้า และสร้างบุญสร้างบารมีสั่งสมบารมีของตนตามรอยพระโพธิสัตว์เจ้า เรามีเป้าหมายมีคำตอบที่ชัดเจน โลกใบนี้จึงเป็นโลกที่งดงามสำหรับภายในหัวใจของเราเสมอ